ว้าวอาบี วันนี้เธอสนุกมากเลยนะ
ใช่ ฉันไม่เคยมีเวลาเล่นแบบนี้ที่ลอนดอนเลย
งั้นเหรอ เหมือนกับว่าเธอไม่ได้สนุกมานานแล้วนะใช่ไหม
จริงเหรอ
อืม
<laughs> ฉันว่ามันมันดีมากเลยแบบนี้
ฮะ แล้วม้าตัวนี้ก็สวย
อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ชอบไหมล่ะ
ชอบสิ
โอเค งั้นมานี่ เป็นของเธอละ
เธอใจดีมากเลยอะ
ฉันให้เธอได้หมดละ
เร็วเข้าเรามาขี่ม้ากัน
ได้สิ ตามใจเธอเลย
โอเค
ไป
เร็วเข้า
อืม นี่เธอปลุกฉันตั้งแต่เช้า เพื่อมาดูม้าพวกนี้เนี่ยนะเธอเป็นอะไรของเธอ
ใจเย็นนะ ดูดีๆสิ วันนี้คุณปู่ของเธอนะอารมณ์ดีนะ ฉันก็เลยพาเธอมาที่นี่ หาโอกาสดีๆไปขอยืมเงินซะ ตอนนี้นะคิดถึงการแก้ปัญหาของเราเข้าไว้ เร็วเข้า
สวัสดีหมอ
โอ้สวัสดี
สวัสดีปู่ผมมีเรื่องจะคุยด้วย ไว้คุยทีหลังแต่ปู่ครับ
ไม่เป็นไรแจส ไว้คุยกันทีหลังก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะคุณหมอ
อืม เจอกัน
นี่แจสเรามีเวลาทั้งวันนะ หาโอกาสดีๆไว้คุยทีหลังก็ได้ โอเคไหม
นี่หมอ ฉันแก่ขนาดนี้ ฉันไม่ต้องการอะไร นอกจากเห็นหลานๆมีความสุข
แล้วก็มันน่าสนุกมากเลยนะ ถ้าเราเนี่ยลองแข่งกันนะ
แข่งกับเธอน่ะเหรอ ไม่เอาหรอก ฉันไม่เอา
ทำไมอ่ะ เพราะว่าเธอกลัวแพ้ใช่ไหมะ
ก็ฉันแพ้ไปแล้วนี่
อะไรนะ
แพ้ใจไง
กินนี่ เอากล่องมาหน่อยสิ
นี่ระกู
อืม
ฉันไม่เข้าใจเลยว่า คุณหนูจะมากินอาหารบ้านเราจริงๆเหรอถ้าจะมาจริงเหรอเนี่ยฮะ
หรือว่าพูดไปแบบนั้น ว่างั้นไหมคะ
เฮ้ยังไงพี่ก็ปฏิเสธคุณหนูไม่ได้นี่
เพราะว่าอาหารนี่แหละทำให้เราไม่สบายใจตั้งแต่เช้า
สวัสดี มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เออ เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เองค่ะ
มานี่มา มานั่งก่อนนะ กินอาหารกันก่อน
อาบี เธอไปล้างมือก่อนแล้วค่อยมากินนะ
แล้วเธอล่ะ
อืม ฉันจะกินหลังจากที่รากูมานะ
ที่วันนี้ ทำไมต้องรอลากูด้วยเหรอ
เออ คือคุณปู่คะ หนูขอให้รากูเอาอาหารฝีมือแม่เขามาให้หนูทานยังไงล่ะคะ
อืม
ฮะนั่นไง เขามาแล้ว ขอบคุณพระเจ้า รากูทำมาทันเวลาพอดีเลย ฉันหิวมาก อาบีไปล้างมือกันเถอะ
ได้เลย
โอ้โห วางไว้เนี่ยแหละวางไว้ตรงนี้
ครับท่าน
เปิดได้เลยเปิดมา มานี่มามาเร็วเข้า เอานี่เอาอาหารที่ทำมาไปไว้ที่อื่นแล้วอาหารของเราใส่ปิ่นโตแทนเร็วเข้า เออรากู ถ้าชิวนีถามอะไรก็บอกเธอว่า อาหารในปิ่นโตมาจากบ้านนายเข้าใจไหมบอกเธอแบบนั้น เข้าใจนะ
ครับท่าน
แล้วทำไมจะต้องเปลี่ยนอาหารจากบ้านรากูด้วยล่ะ
ก็ เออไม่มีอะไรหรอกนะ เราจะกินมันทีหลัง เออฉันให้เออ ชิวานีนั้นเออกินของเผ็ดๆไม่ได้หรอก